สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่มาพร้อมกับข่าวดีนะครับที่น้องๆมปลายทุกคนนะครับจะต้องรู้นะครับเพราะนี่คืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับนั่นคืองาน Mahidol Open House สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับปีนี้บอกได้เลยนะครับว่าเราจัดเต็มจัดใหญ่จัดหนักกว่าเดิมแน่นอนนะครับจะมีอะไรเด่นๆบ้างตามมาดูกันเลยครับ เริ่มกันที่กิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมมหิดล Admission และ Mahidol Open House นะครับน้องๆคนไหนที่เล็งคณะไหนไว้สาขาไหนไว้นะครับอย่าพลาดกิจกรรมนี้เลยนะครับกิจกรรมมหิดล Admission และ Mahidol Open House นะครับเป็นกิจกรรมที่แนะนำหลักสูตรนะครับรวมไปถึงกิจกรรมเวทีเสวนาวิชาการนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ระบบ ที แคส นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีกิจกรรมจากบูธคณะต่างๆมาเปิดบูธเปิดหลักสูตรให้น้องๆทุกคนนะครับได้สัมผัสว่าแต่ละคณะแต่ละหลักสูตรเนี่ยมีเรียนอะไรบ้างรวมไปถึงการเตรียมตัวการเข้าสอบนะครับภายในคณะนั้นๆนะครับรวมถึงจะได้พูดคุยกับรุ่นพี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับว่าเรียนอะไรบ้างและเตรียมตัวเข้าคณะนั้นอย่างไรบ้างนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการเปิดคณะต่างๆนะครับให้น้องเยี่ยมชมบรรยากาศห้องเรียนห้องแลบรวมไปถึงสัมผัสชีวิตนักศึกษานะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้น้องเข้าสู่มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองนะครับ กิจกรรมที่สอง มหิดล Museum และมหิดลทัวร์ปีนี้มาในธีมมหิดล Ride and Guide เอ็ม ยู Guide พาไปส่งน้องๆจะได้ทัวร์มหาวิทยาลัยมหิดลแบบชิลๆพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยมหิดลตลอดทางโดยพี่ๆ เอ็ม ยู Guide ปีนี้ให้บริการ สิบเอ็ด รอบตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม ใช้เวลาการเดินทางประมาณ สามสิบ นาที น้องๆคนไหนที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับกิจกรรมที่สาม มหิดล Festival ปีนี้มาในธีม Multiverse มหิดลหลากมิติซึ่งเป็นกิจกรรมที่สะท้อนความหลากหลายทางความสามารถของนักศึกษาผ่านการแสดงต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขับร้องประสานเสียงการแสดงศิลปะการต่อสู้การเสวนารวมถึงคอนเสิร์ตสุดมันจากวงดนตรีนักศึกษาห้ามพลาดและพบกันที่ลานกันภัยศูนย์การเรียนรู้มหิดลครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องตัวสำรองต้องเดินด้วยน้ำตาเอ้ยเดินเยอะท้องเริ่มหิวมาเดินชิวๆที่ตลาดนัด MUopenhouse สองพันยี่สิบห้า กันดีกว่าครับปีนี้เราเตรียมตลาดนัดไว้สองโซนด้วยกันโซนแรกหน้าวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาโซนที่สองหน้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งในปีนี้นะครับเราขนทัพร้านค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มอาหารฮาลาลและของ gift shop ต่างๆให้น้องๆเนี่ยได้มาเดินช้อปปิ้งกันเพื่อคลายหิวในงานทั้งวันเลยนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับอย่าลืม capture หน้าจอที่มี คิว อาร์ Code ที่ได้จากการลงทะเบียนล่วงหน้ามาเช็คอินณ สี่ จุดหลักจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดสำนักงานอธิการบดีจุดอาคารสิริวิทยาคณะศิลปศาสตร์ศูนย์การเรียนรู้มหิดลและคณะวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้ booking กิจกรรมมาก่อนเมื่อหลังจากเช็คอินเสร็จแล้วสามารถร่วมกิจกรรมทั้งมหาวิทยาลัยได้เลยส่วนคนที่ booking มานะครับหลังจากเช็คอินเสร็จแล้วให้เดินไปที่คณะที่น้องๆจองกิจกรรมไว้ได้เลยครับเป็นไงบ้างครับทุกคน Mahidol Open House สองพันยี่สิบห้า รอคุณอยู่นะครับมาสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษกิจกรรมจัดเต็มจัดแน่นมาค้นหาตัวเองและมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยกันนะครับแล้วเจอกันที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับบ๊ายบาย